ตอนที่ 16 จะไปไหนกันหรือ ไอ้พง ไอ้ชาติ เสียงของคนที่นอนอยู่ข้างกันดังขึ้น สมิงหันไปมอง ก็เห็นพรานใหญ่ นอนกระสับกระส่ายใบหน้าเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อที่ผุดออกมาจากรูขุมขนไม่หยุด เขารีบลุกขึ้นแล้วเขย่าแขนเพื่อปลุกให้ตื่น พรานใหญ่ พรานใหญ่จ๊ะ เมื่อถูกปลุกพรานใหญ่ก็เบิกตาขึ้นทันที เมื่อเห็นใบหน้าของสมิงก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อครู่ตัวเองฝันไปก็หายใจโล่งขึ้น เขาลุกขึ้นนั่งแล้วยกมือขึ้นมาลูบบนเรือนผมเบาๆมองไปยังเบื้องหน้าด้วยสายตาที่เป็นกังวล นั่นทำให้สมิงเกิดความสงสัยและเป็นห่วง ฝันร้ายเหรอจ๊ะ ใช่ แล้วพงกับชาติเป็นใครหรือ เพื่อนของข้าเองก่อนจะมาเจอกับเองข้าเพิ่งแยกกับพวกมัน ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร พี่เป็นห่วงเพื่อนหรือ ใช่ พวกมันคือเพื่อนรักของข้าตั้งแต่เด็กหากยังไม่ตายพวกเราคงได้เจอกันอีก อย่าคิดมากเลย เพื่อนของพี่คงไม่เป็นไรหรอก สมิงเอ่ยพลางวางมือบนหลังมือของพรานใหญ่พร้อมทั้งส่งยิ้มน้อยๆให้ พรานใหญ่เองก็ยิ้มตอบกลับเช่นกัน นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่มีใครมาทำให้เขารู้สึกดีอย่างนี้ มื้อเช้าของวันนี้ได้ผลไม้ที่ไปเก็บมาจากป่าและไก่ย่างที่สมิงไปล่ามาตั้งแต่เช้าตรู่ ในเรื่องอาหารการกินเขาไม่เคยให้พรานใหญ่ต้องเป็นกังวลพอเจ้าตัวใช้ชีวิตอยู่ในป่ามานานจึงรู้จักวิธีเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี เมื่อท้องเต็มแล้วก็ถึงเวลาต้องเดินทางต่อ เบื้องหน้าคือหุบเขาอันลึกลับที่ขึ้นชื่อเรื่องภูตผีปีศาจผู้คนมากมายล้วนแต่มาทิ้งชีวิตไว้ที่แห่งนี้ หากเลี่ยงได้ทุกคนก็ไม่อยากจะมาณสถานที่แห่งนี้ หากทว่ามันคือเส้นทางเดียวที่จะผ่านไปยัง ดงพญาไฟได้ พอหากผ่านพ้นภูเขาลูกนี้ไปได้อีกไม่นานก็จะถึงดงพญาไฟแล้ว เดินทางจนมาถึงตีนเขาแล้วทั้งสองได้ยืนมองความสูงตระหง่านของภูผีก่อนจะหันไปมองหน้ากัน ในตอนนั้นพรานใหญ่เห็นว่ามีเม็ดเหงื่อเปรอะบนใบหน้าของสมิงเขาจึงส่งมือไปปาดมันออกให้อย่างบรรจง ในวินาทีนั้นสมิงเคอะเขินทำตัวไม่ถูก ไม่กล้าแม้จะมองหน้าพรานใหญ่ ขอบคุณ เขินข้าหรือ ใครเขินข้าแค่ไม่เคยชินต่างหากเล่า เราจะเข้าไปเลยไหม พักก่อนสักหน่อยค่อยเข้าไปก็ได้ ดูท่าเองคงจะเหนื่อยน่าดู ข้ายังไหว หากยังไหว คืนนี้ข้าอยากจะ พรานใหญ่เอ่ยพลางส่งสายตากุ้มกิ่มให้ และนั่นก็ทำให้สมิงรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ลามก ข้าไม่ยอมพี่หรอก แล้วข้าบอกหรือยังว่าข้าอยากจะทำอะไร คนพูดทำสีหน้ายียวน สมิงหน้ามอยเมื่อโดนแกล้งเช่นนี้ เขาแลบลิ้นให้และเดินนำหน้าไปก่อน หากทว่ากำลังจะเดินไป ก็พบว่ามีชายสองคนยื่นขวางทางเอาไว้ทำให้ต้องชะงักฝีเท้า และถอยกลับมาหาพรานใหญ่ จะไปไหนกันหรือ